สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับ เปลี่ยนชื่อช่องนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ตามหากันง่ายขึ้น search ใน Search Engine ข้างบนได้เลยนะครับ ว่าอาจารย์ต๋องนะครับ เพื่อจะได้เจอกันง่ายๆ การทำนายนี้เข้าสู่การทำนายแบบ General Reading นะครับ การทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ เน้นย้ำกันเสมอว่าการทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีรับฟังไว้แอบสอบไว้นะครับ สิ่งไหนที่รู้สึกว่ามันเป็น energy ค่อนข้างลบ หรือว่าผมเตือนอะไรไปแล้วคุณรู้สึกกังวล ให้ฟังและคิดซะว่าผมเล่านิทานให้คุณฟังขำๆแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดอย่าไปเครียดมาก การทำนายนี้จะพูดในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องเกร็ดการทำบุญให้กับตัวท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะฮะ ท่านใดที่ทราบทั้งลัคนาและราศีสามารถฟังได้ทั้งคู่นะครับ เพื่อความแม่นยำที่มากที่สุด เราไปเริ่มต้นในส่วนของเรื่องการทำนายดวงประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ว้าว สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ราศีธนู ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยโอเค ราศีธนูใบแรก Eight of Swords ครับ Ace of Cups Three of Pentacles Three of Swords Six of Pentacles Seven of Cups Ace of Wands ไพ่หนึ่งเยอะจัง <laughs> อีกใบหนึ่ง สุดท้ายครับ Seven of Pentacles อ่ะ Major Arcana ไม่โผล่เลย เดือนนี้นะครับ มิถุนายนสำหรับชาวลัคนาราศีธนูผมมองว่าไม่น่าที่จะมีเขาเรียกว่า Mega Change เกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าน่าจะมีเรื่องดีๆ หลายๆ อย่างเข้ามานะครับ สังเกตได้จากไพ่ Ace of Cups แล้วก็ไพ่ Ace of Wands นะครับ ชาวลัคนาราศี ธนูนะฮะในช่วงนี้ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ยผมมองว่าตัวคุณเองนะฮะน่าจะได้รับโอกาสนะครับจากทางผู้ใหญ่ หรือว่าในส่วนของเรื่องงานนะครับน่าจะมีโอกาสดีๆอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับในส่วนของเรื่องการต่อยอดงานของคุณนะครับและตัวคุณเองเนี่ยก็คือเหมือน เอ่อมีความรู้สึกว่า plan ว่าอยากจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอยากจะได้อย่างนี้อยู่แล้วมีโอกาสนะฮะที่ มันจะเป็นไปตามอย่างที่ใจคุณหวังในช่วงนี้นะครับโอกาสหยิบยื่นมาให้กับตัวคุณแล้วคุณควรที่จะรีบคว้าไว้เลยจะดีที่สุดในช่วงนี้นะครับ <coughs> ขอโทษทีฮะ เอ่อช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกอึดอัดนะฮะอยู่บ้างนะครับแม้ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรหลายอย่างนะครับค่อนข้างที่จะประเดประดังอาจจะมีปัญหาเข้ามาลายล้อมตัวคุณอยู่พอสมควรนะครับพยายามนะฮะพยายามปรึกษาหารือกับทางผู้ใหญ่หรือคนอื่นที่เขาที่พอจะ support อาจจะเป็นทางส่วนของความคิดหรือว่าในส่วนของเรื่อง รายละเอียดอะไรต่างๆตามนี้นะครับผมมองว่าน่าจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขตรงนี้ได้พอสมควรเลยนะครับ ในส่วนของใครที่มี planning ว่าจะทำเสริมเพิ่มเติมอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้นะครับผมมองว่าคุณมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้ทำตามใจที่คุณหวังนะครับแล้วก็พยายามเข้าหาผู้ใหญ่พยายามเข้าหา ทางคนที่เขามาเกี่ยวข้องในส่วนของสายงานของคุณนะครับจะสามารถทำให้มันต่อยอดในส่วนของเรื่องทิศทางงานคุณได้เป็นในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร ช่วงนี้อาจจะมีเอ่อเรื่องที่ไม่สบายใจหรือว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณคิดโผล่มาอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงนะครับจะมีโอกาสนะครับตามมาต่อจากนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำใจนิ่งๆไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำตามหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบไปก่อนนะครับแล้วก็ขยันฝึกปรือนะครับหรือว่าหาโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างเสริมนะครับถ้ามีโอกาสคุณควรที่จะหาเรียนเสริมเพิ่มเติมเนี่ยได้จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้นะฮะ งานที่ดองไว้หรือว่ายังเคลียร์ไม่จบคุณควรที่จะเคลียร์ให้จบภายในเดือนนี้จะดีที่สุด เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาต่อไปในเดือนกรกฎาคมนะครับ ใครที่ตกงานอยู่นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเค บางทีบริษัทอาจจะเรียกคุณมีการเกริ่น มีการเข้าไปเรียกเซ็นสัญญาแล้วนะครับ น่าจะมีข่าวดีในส่วนของเรื่องการงานของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้แน่นอนนะครับ เอ่อ ใครนะครับที่เป็นเจ้าของกิจการในส่วนของเรื่องการทำธุรกิจต่างๆก็ตาม มีโอกาสที่ค่อนข้างดีครับ มีโอกาสที่ลูกค้าของคุณจะเข้ามาทำให้มียอดขายเพิ่ม หรือว่ามีลูกค้า Account เพิ่มเติมขึ้นมา น่าจะประสบความสำเร็จพอสมควร ใครที่มี planning ว่าจะต้องไปติดต่อทางธุรการ หรือว่าไปติดต่อลูกค้าเพื่อเป็นการเจรจา ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ น่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวคุณ ต่อกันที่เรื่องการเงินกันบ้างดีกว่าครับ การเงินของชาวลัคนาราศีธนู ผมมองว่าน่าจะมีปัญหาที่มันเป็นมาก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับ ที่อาจจะมีในส่วนของเรื่องหนี้สิน ถามว่ามันมีเงินเข้ามาไหม ผมบอกได้เลยว่ามีมีเงินเข้ามาคุณตลอด แต่มันก็มีรายจ่ายที่รอที่จะพร้อมจะต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำใจนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็หมดนะครับ ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆสะสางไปตามทีระบบนะ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปอย่างโอเคเองนะครับ เอ่อ เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วว่าท่านใดที่ planning ว่าจะไปติดต่อทางธุรกรรม ทางธนาคาร อาจจะไปกู้เพื่อมาซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือว่าลงทุนทำ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กของคุณ หรือว่าทำธุรกิจของคุณยังไงก็ตาม เกณฑ์ที่จะผ่านค่อนข้างที่จะสูง แต่เตรียมในส่วนของ statement ให้ดีๆนะครับ แล้วก็วงเงินเนี่ยอาจจะขอเผื่อไว้ บ้าง สมมุติคุณต้องการที่จะขอ เอ่อ ผมสมมุตินะ หนึ่งแสน บาท คุณอาจจะต้องขอไว้สักประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เพื่อในส่วนของวงเงินที่มันอนุมัติมาแล้วเนี่ย มันจะได้ settle กับพอดี เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะอนุมัติมาไม่ได้เต็มตามที่คุณขอนะครับ การเงินของคุณเหมือนคุณกำลังรอเงินอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าครับ คุณเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างแล้วมันยังไม่ส่งผลตอบรับมาหรือเปล่านะครับ ถามว่าจะได้คืนมาไหม ได้คืนมาครับ แต่ว่าได้คืนมาเพียงแค่ส่วนหนึ่งก่อนนะครับ หรือว่าใครที่รอในส่วนของโบนัสนะฮะ เช่นเดียวกันเลย อาจจะได้มาเหมือนกันแต่ไม่ครบไม่เต็มที่ ไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นทำใจครับ ยังดีที่ได้นะ ต้องคิดอย่างนี้ว่ายังดีที่ได้ เอ่อใครที่มี planning ว่าจะซื้อของสวยๆงามๆเพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะได้ของชิ้นนี้มานานแล้วนะครับผมมองว่าคุณน่าจะมีการสเปนเงินเพื่อซื้อของอะไรบางอย่างเพื่อทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองอาจจะเป็นการเสริมสวยก็ได้ครับไปซื้อคอร์สเสริมความงามหรือว่าเป็นการไปซื้อเอ่อ ของแบรนด์เนมของ Luxury นะครับหรือเป็นของอะไรก็ตามที่คุณอยากจะได้มาเนี่ยนะครับผมมองว่าน่าจะมีการใช้จ่ายเงินกับพวกนี้ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร จัดสรรเงินให้ดีๆนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะน่ากังวลใจอยู่นะระวังไว้นิดนึงนะครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ระมัดระวังในส่วนของเรื่องดวงตาให้ดีๆครับชาวลัคนาราศีธนูมีปัญหาในส่วนของดวงตาขึ้นมาอย่างชัดเจนอาจจะเป็นการปวดกระบอกตาตาแดงตาอักเสบตากุ้งยิงอันนี้ต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องเวลาเราไปหยิบจับอะไรก็ตามนะครับแล้วมาโดนมือนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะเกิดการอักเสบบริเวณเหล่านี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเข่าเข่าเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับอาจจะมีเรื่องกระดูกเกิดเสียงกรอบแกรบเกิดขึ้นต้องหาในส่วนของพวกวิตามินหรือคอลลาเจนหรือว่าในส่วนของพวกอาหารเสริมเพื่อมาบำรุงบริเวณข้อเข่ากระดูกของคุณก็จะดีนะครับน้ำหนักมีขึ้นเล็กน้อยครับ อาจจะมีคนทักว่าเออดูมีการเปลี่ยนแปลงมีน้ำมีนวลขึ้นนะในช่วงนี้นะครับ ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคทางหวัดหน่อยฮะโรคทางหวัดโรคทางเดินหายใจคุณจะมีปัญหานะครับช่วงนี้ฝนมาด้วยพายุมาด้วยระวังนิดนึงนะครับ ขายืนนานหรือเปล่าเริ่มมีอาการปวดหลังปวดบริเวณก้นกบละนะครับหรือว่าคุณเป็นกรณีออฟฟิศซินโดรมก็ได้ช่วงนี้ระวังหน่อยนะครับ กล้ามเนื้อมีเหมือนเหมือนยืนนานอ่ะมันพ่วงมาจากยืนนานเพราะฉะนั้นก็อยู่ใน category เดียวกันเนาะนะครับอุบัติเหตุไม่มีครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่สบายใจได้แต่ระวังในส่วนของเรื่องโรคที่มาทางอากาศหน่อยก็จะดีพอเตือนอย่างนี้คนก็กังวลว่าหนูจะเป็นโควิดไหมคะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องบอกว่าระวังเนื้อระวังตัวไว้ดีๆกว่าอย่าเพิ่งเอาตัวไปสุ่มเสี่ยงกับคนหมู่มากหรือว่าถ้าจะไปเจอกันก็ควรที่จะตรวจ เอ ที เค นะครับหรือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อป้องกันไว้จะดีที่สุดนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ต่อมาในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าความรักสำหรับคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดชาวลัคนาราศีธนูนะครับ คนโสดมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ คุณสบายใจมากขึ้น คุณรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการใช้ชีวิตอยู่กับตัวคนเดียวค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็การทำงานค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควร ณ ตอนนี้ควรผมว่าคุณค่อนข้างที่จะ happy to be single มากกว่านะครับ ยังไม่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใคร หรือถ้ามีใครเข้ามาคุณก็แค่เอ่อลองศึกษากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนเข้ามา คุณมองว่า ถ้าคนคนนี้เข้ามา คุณจะเลือกให้เขาเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณลำบาก ซะมากกว่านะฮะ ผมว่าแลดูแล้วคุณก็ตัดสินใจเลือกค่อนข้าง เป็นคนที่เขาเรียกว่าช่างเลือกอยู่พอสมควรนะครับ ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรกับตรงนี้สักเท่าไหร่ ยังมีความสุขอยู่กับตัวเอง หาความสุขณช่วงนี้ไปก่อนก็ได้ นะครับ ถ้ายังไม่พร้อมนะฮะ เรามาดูในส่วนของ คนที่ สถานะ complicated กันบ้างดีกว่า เป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว คุณทนอะไรมาระยะเวลาหนึ่งแล้วอะทำไมผมรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าสถานการณ์การคบกับคนคนนี้ คุณค่อนข้างที่จะไม่แฮปปี้กับกับการที่มันเป็นอยู่นะฮะ คุณรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายใจอยู่พอสมควรกับเรื่องความรักกับคนคนนี้ ทั้งๆที่บางทีเขาก็ มีข้อดีนะ แต่เขาก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน หรือตัวคุณเองนั่นแหละครับที่แอบมีทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดการสั่นคลอน หรือว่าเกิดการเลิกรากันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องดีเพนเกิดขึ้นอยู่กับคนทั้งสองฝ่ายด้วยว่าแบบความรักของคุณเนี่ยคุณควรที่จะต้องมีการปรับ หรือว่ามีการจูนกัน มีการไม่ควรที่จะมีความลับซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจกับคนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ คุณควรที่จะเดินออกมาจากตรงจุดนั้นซะเลยจะดีกว่านะครับ มันไม่เป็นการผูกหรือยึดมั่นหรือทำให้เขาต้องมานั่งรอคุณ หรือคุณต้องไปนั่งรอเขา อย่างนั้นจะดีกว่านะครับ ต่อกันที่คนที่มีครอบครัวกันบ้างแล้วจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่แฮปปี้ดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหวานเลยละเต็มที่เลย มีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวกัน ได้ไปพักผ่อนกัน มีโอกาสที่จะได้ของนะครับ หรือว่ามีการซื้อของของของขวัญอะไรให้กัน เพื่อเป็นการที่ทำให้อีกเอ่ ลุคอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูดีไพ่ The Lover โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะแฮปปี้ในส่วนของเรื่องความรักค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับคุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีเอ่อเมถุนก็ได้นะครับค่อนข้างที่จะแฮปปี้เลยล่ะนะฮะน่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเรื่องความรักของคุณในช่วงนี้นะครับน้ำหนักจะขึ้นนะไพ่ขึ้นมาเลยว่าน้ำหนักน่าจะขึ้นนะครับก็ออกกำลังกายกันนิดนึงนะครับสำหรับคู่คุณนะฮะ เอ่อเรามาดูในส่วนของคนที่เลิกรากับคนรักไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณเลิกรากันไปเพราะว่าด้วยเรื่องหนี้สินหรือว่าเรื่องการมีมือที่สามหรือเปล่าผมมองว่าณปัจจุบันคุณยังมีการแอบแอบมองมองไปส่องเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้คนที่คุณเลิกไปเนี่ยผมมองว่า เขาเขาไปกันแบบว่าเหมือนบางทีแทบจะไม่ได้ลาเลยคุณยังรู้สึกว่า ยังมีความรู้สึกผูกพันหรือมันยังมี something บางอย่างที่ยังเป็นชนักผูกพันหรือเป็นพันธะอะไรบางอย่างซึ่งกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะ let it go จริงๆได้ไหมผมบอกได้เลยว่าคุณคุณปล่อยวางได้แต่คุณเลือกที่จะ ยังยังมองยังใฝ่หายังคิดถึงเขาอยู่เนี่ยสิเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปรับนิดนึงนะถ้าคุณมีใครอยู่ณปัจจุบันอันนี้ต้องระวังตัวเองไว้นิดนึงนะครับ เรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างดีกว่านะครับว่าจะแนะนำในส่วนของเรื่องความรักของคุณยังไงบ้าง ธนูครับ ชึบ อ่า calling in your soulmate นะครับสิ่งที่ เอ่อสำหรับคนโสดที่กำลังรอในส่วนของเรื่องความรักที่อยากจะให้แบบ เอ่อได้เจอคนที่ใช่สักทีเนี่ยลองไปหาลองไปบนลองไปสายมูเตลูคุณอาจจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบเร็วๆนี้ก็ได้นะครับแล้วก็คนรักเอ่อหรือว่าคนรักที่คุณคบอยู่เนี่ยผมมองว่ามันเป็นคนรักสำหรับ เขาเรียกว่า worth waiting for มันมันมันคุ้มค่ากับการรอคอยแล้วแหละที่ที่คุณได้เจอคนคนนี้นะครับสิ่งต่างๆเขาเรียกว่าจักรวาลเนี่ยเขาได้ส่งใครเข้ามาให้กับคนคนหนึ่งละคุณควรที่จะคีปคนคนนี้ให้อยู่ให้อยู่กับความสัมพันธ์อันเนี้ยมันยาวนานให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ละกันนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของไพ่ยานาโลกกันดีกว่าไพ่ยานาโลกจะแนะนำ ในส่วนของชาวลัคนาราศีธนูยังไงบ้างเอ่ย เฮ้นาทีทองเลยทีเดียว มีสิ่งดีๆมีสิ่งกำลังจะมาประสิทธิ์ประสาทบางอย่างเรื่องดีๆให้กับตัวคุณละเงินทองไหลมาเทมาอู้ไพ่ดีหมดเลยนะน่าจะมีครูบาอาจารย์คุ้มครองคุณอยู่พยายามช่วงนี้ทำบุญแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองประจำตัวคุณก็ได้จะยิ่งดีนะครับ โอกาสทองเปิดโชคให้กับคุณแล้วนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามาขวนขวายแล้วก็รับมันไว้ให้เต็มที่สิ่งดีๆกำลังเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแล้วล่ะครับผมยินดีด้วยนะฮะ เรามาดูในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันบ้างดีกว่า เลขนำโชคชาวลัคนาราศีธนูมีเลขอะไรบ้างเอ่ย ช่วงนี้เผื่อจะเสี่ยงโชคนะครับ ธนูเลขอะไรบ้างเอ่ย เลขเยอะนะบอกไว้ก่อน เตรียมตัวจดนะครับ อ่ะโอเค จดเลยมีเลขหนึ่งครับ มีเลขสี่ มีเลขสาม มีเลขหกมีเลขเจ็ดมีเลขแปด หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับลองไปเสี่ยงโชคลองไปจับเลขดูนะครับเผื่อจะมีเขาเรียกว่ามีโชคเกิดขึ้นกับตัวคุณ ในช่วงนี้ผมแนะนำนิดนึงชาวลัคนาราศีธนูถ้าจะทำบุญให้ทำบุญกับคนพิการคนตกทุกข์ได้ยากคนพิการซ้ำซ้อนวัดพระบาทน้ำพุโรงพยาบาลสงฆ์บ้านคนพิการบ้านคนแก่คนชราบ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนเอาตามที่คุณสะดวกนะครับเอาเอ่อเขาเรียกว่าให้เป็นคนที่ฐานะหรือเลเวลต่ำกว่าคุณจะยิ่งดีมากๆในช่วงนี้นะครับเวลาทำบุญสังฆทานผมแนะนำนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีธนูให้ทำบุญแล้วถวายน้ำนะครับเป็นแพ็คนะครับเน้นย้ำว่าเป็นแพ็คอาจจะเป็นแพ็คหกหรือแพ็คสิบสองได้จะยิ่งดีนะครับในช่วงนี้เราก็ทำบุญในส่วนของคนที่พิการทางสายตาได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เออแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดทำบุญกับบุพการีของคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือบุพการีคนที่คนเลี้ยงคุณมานะครับก็จะเสริมบุญเสริมอะไรให้หลายๆอย่างกับตัวคุณเหมือนกันพอทำบุญเสร็จแล้วสวดมนต์ แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วย เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ มีอะไรลองคอมเมนต์กันที่ comment box ข้างล่างบ้างก็ได้นะครับอยากฟังความคิดเห็นจากทุกๆท่านเหมือนกันเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ